别再便利，别再成功。
物理学的常识告诉我们。
ไม่ว่าจะเล่นละคร แชร์กิจกรรมยามว่าง หรือคอสเพลย์เป็นการ์ตูนเรื่องดัง รอยยิ้มและความสดใสของสมาชิกในบ้านพักคนชราในนครเทียนจิน ก็เรียกยอดวิวบนโตยิน หรือติ๊กต็อกจีนแตะหลักล้านในเวลาอันรวดเร็ว คลิปไวรัลชีวิตแสนสุขในบ้านพักคนชรากำลังบอกสังคมแดนมังกรว่าอากงอาม่าเหล่านี้ไม่ได้ถูกลูกหลานทอดทิ้ง หากเลือกที่จะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในสถานที่ซึ่งดูแลพวกเขาได้เป็นอย่างดี สิ่งนี้ยังนับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรับมือกับประชากรสูงวัยในจีน ที่มีแต่จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ พอได้ดูคลิปคุณตาคุณยายมีความสุขในบ้านพักคนชราแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตในวัยเกษียณก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไปค่ะ ซึ่งการที่คนสูงวัยในบ้านพักคนชราของจีนนะคะ ออกมาทำกิจกรรมสนุกๆ นอกจากจะเป็นการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้ว เรื่องนี้ค่ะก็ยังแสดงให้เห็นถึงค่านิยมที่กำลังเปลี่ยนไปของการดูแลผู้สูงอายุในแดนมังกรอีกด้วยค่ะ
เดิมทีเนี่ยคนจีนนะคะจะต้องแบบเชี่ยวชุนมากๆโดยเฉพาะการเลี้ยงดูบุพการีนะคะมันจะมีคำสอนอยู่ในลัทธิขงจื้อหรือลัทธิเต๋าอย่างเงี้ยค่ะของในจีนเยอะมากเกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่เพราะฉะนั้น เขาถือว่า ความเชื่อเป็นพันปีมาเนี้ยก็คือยังมีจนถึงปัจจุบันแต่ปัจจุบันเนี้ยด้วยความที่เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปหรือว่าความกดดันทางด้านเศรษฐกิจเองหรือว่าความสามารถในการหาเงินของผู้สูงอายุได้เองเงี้ยค่ะทำให้เกิดสภาพสังคมปัจจุบันเป็นความคิดแนวโน้มแบบใหม่ที่ว่า ลูกไม่จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้ลูกเข้ามาเลี้ยงดูตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดเป็นหยินฟ้าจิงจี้ก็คือ การหาเงินรูปแบบใหม่กับสังคมผู้สูงอายุก็เลยเกิดเป็นอาชีพต่างๆนะคะที่เข้ามาดูแลผู้สูงอายุแทนลูก
สำนักงานสถิติของจีนรายงานว่าจำนวนบ้านพักคนชราในจีนเพิ่มขึ้นจาก 30,000 แห่งในปี 2018 เป็น 41,000 แห่งในปี 2023 สะท้อนความต้องการของคนสูงวัยที่อยากมาใช้บริการนี้กันมากขึ้น หากในความเป็นจริงแล้วบ้านพักคนชราในจีนมีราคาสูงมาก จึงทำให้มีคนสูงอายุเพียง 3% เท่านั้นที่ใช้ตัวเลือกนี้ ทางการจีนจึงต้องพัฒนาสวัสดิการต่างๆ เพื่อรองรับคนวัยเกษียณ ทั้งเงินบำนาญ สิ่งอำนวยความสะดวก และระบบสาธารณสุขสำหรับคนสูงวัย อย่างไรก็ดีการเพิ่มจำนวนของคนผมสีดอกเลาก็ยังมีส่วนกระตุ้นตลาดคนวัยเก๋าหรือหยินฟ้าจิงจี้ให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง
หยินฟ้าจิงจี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่จะแบบสร้างรายได้ให้กับคนจีนมาก เพราะฉะนั้นคนจีนเขาว่าเห็นโอกาสตรงเนี้ยแทนที่สมัยก่อนเขาจะหันไปขายพวกสินค้าอุปกรณ์แม่และเด็กตอนนี้ก็คือทุกคนก็เริ่มหันมาเกี่ยวกับ อาชีพที่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ปัจจุบันนะคะถ้าเราเห็นตามไวรัลเน็ตของจีนนะเราจะเห็นว่าจะมีประมาณ5อาชีพเนาะที่เขาแบบสร้างขึ้นมาเพื่อเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุแล้ว ในขณะเดียวกันเนี้ยก็สามารถหาเงินได้ด้วย
ดูแลความ
พูดคุยพาไปหาหมอ มาดูแลถึงบ้านนะคะหรือไม่ก็ปรับแต่งสถานที่ภายในบ้านให้เหมาะกับการอยู่ของผู้สูงอายุแล้วก็อีกอันนึงก็คือดูแลความต้องการของผู้สูงอายุเช่นต้องการมีสังคมมี community หรืออยากไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะให้ความต้องก็จะช่วย service ให้กับคนแก่โดยเฉพาะ
คาดการณ์กันว่าในปี 2050 คนวัยเกษียณในจีนจะมีมากถึง 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมด ทำให้เศรษฐกิจเพื่อคนสูงวัยหรือหยินฟ้าจิงจี้มีแต่จะเติบโตตามไปด้วย หากสิ่งที่ทางการจีนเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ก็คือการให้ความรู้และรณรงค์เรื่องสุขภาพ เพื่อให้คนวัยเก๋ามีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง พร้อมใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีคุณภาพ ภัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน